ໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັงจากที่ฝนตกแล้วพี่น้อง บรรยากาศอยู่เถียงนาน้อยพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวทุกคน พ้อกันเลยพี่น้องกับบ่าวแอนอนนาเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มื้อเช้านี้บรรยากาศก็ฝนตกเนาะ บรรยากาศดีในมื้อเช้านี้ ก็เลยว่าสิมาถ่ายบรรยากาศบ้านๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ เผื่อว่าคนไกลบ้านสิแบบคิดฮอดบ้าน แบบชีวิตแบบบ้านๆ พี่น้องเนาะ ชีวิต กิจกรรมยามเช้าพี่น้อง แบบตื่นเช้ามาก็คือแบบว่า หาเกือเป็ดเกือไก่เนาะ จะให้เบิ่งบรรยากาศว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกริน ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดพี่น้อง เป็ดเลี้ยงไก่ จื้น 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 หมาแต่ละโตก็ได้ชื่อก็ได้ เมือแล้ว เมือพร้อมไอ้ชิดแล้วก็เมือออกเลย ยังเช้าอยู่ บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกมื้อเช้านี้ ชีวิตบ้านๆ พี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งอยู่ไฮ่อยู่นา เบิ่งพี่น้อง กำลังสิเกือเนาะ อันนั้นมันอะไรพวก สี่โต ตอนแฮงหลายเนาะ พอดีแม่ลาวขายกินแหน่ ก็เลยแบบน้อยแหน่ แดง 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 ปิด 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 เอ้า มันมาเอาฝูงบ่ เอ้ย ปิด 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 ກຳລັງຊິເກືອ ຍັງບໍ່ໄດ້ເກືອ ກຳລັງຊິເກືອ. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມມື້ເຊົ້າ ບັນຍາກາດດີອີ່ຫຼີ ຄັກໆ ບັນຍາກາດ ບັນຍາກາດເຢັນດີ ກັບຊີວິດບ້ານໆ ພີ່ນ້ອງ. ຈືນ ກິນຫຍັງນະ? ຈືນເອີຍ ກິນອີ່ຫຍັງ? ແຫມ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປ່ອຍເພິ່ນ ຍັງກັກບໍລິເວນຢູ່ ກັກຕົວ <laughs> ອີແດງກັກຕົວ ນາຍນ້ອຍ ຂີ້ດື້ ນາຍນ້ອຍ ຂີ້ດື້ ອີຂີ້ດື້ນ້ອຍ ອີຂີ້ດື້ນ້ອຍ ເກັ່ງ ແຍ່ງກິນຕະຫຼອດ. ເອີຍ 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 ຊິກິນຮອດໄຂ່ບາດນີ້ ກິນໄຂ່ຈຽວບໍ່?
ກໍຍັງມາຖ່າຍງົວຫຼາຍ.
ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງຫຼາຍເນາະ ທີ່ເສຍສະຫຼະເວລາເຂົ້າເບິ່ງມາຊົມທັງຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງລາວທຸກໆຄົນ. ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຍອດຄົນຕິດຕາມນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.